สวัสดีพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมเคดินโปและตอนนี้เราอยู่กันใน Game Death's Door กับยมทูตอีกาน้อย เราไปกันต่อที่ เอ่อฟรัดอะไรสักอย่างนะ ซากปรักหักพังที่ถูกน้ำท่วมไหมซากปรักของมหาวิหาร ไปล่า Giant Soul ดวงที่สองกัน ข้าจะไปล่า Giant Soul โดดไปฮึบ อุ้ยนั่น Giant Soul ไม่ใช่สิ Mass of Soul Soul จำนวนมาก Soul แบบเบิ่มเบิ่ม ขอเลยนะ เอ๊ะตรงนี้เราพังได้ปะ ไม่ได้แหละ หรือว่าได้นะลอง ไม่ได้โอเค น่าจะต้องปลดล็อกในอนาคตพลังปริศนา กับการหายสาบสูญ ได้ไหมโอเค ตรงนี้มี เออตายไปดิ ลงได้นะทางนี้ ทางนี้ไปไหนได้ปะ คันโยกฮะ บันไดข้างบนเนาะปลดล็อก shortcut นั่นเองโอเคเข้าใจละ ฝั่งนี้ไปไม่ได้ โอ้สูงนี่ เป็น เขาเรียกว่าอะไร Lost Cemetery เอ่อ มันไปยังไงเนี่ย ข้าต้องขึ้น รถอะไรไปงั้นหรอ รถด่วนขบวนสุดท้ายตรงนู้นหรือเปล่า อืมทำไมชัด โอเค อันนี้คือ นี่ก็คือ cable car ของข้างั้นหรือ มัน ออกจะดู manual ไปหน่อยนะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อดูดิ คือคุณพี่แบบ ระบบ manual ไปไหน สวัสดีครับ นี่คือป่าเหรอ ใช่ไหมที่จะมีราชาที่ประกาศตนเองปกครองอยู่ นี่ลงไม่ได้น้ำท่วมจริงเฮ้ยนั่นมันกล่องเพนโดล่า สงสัยต้องทำให้น้ำลดละ ทำยังไงให้น้ำลด ตัวนี้เป็นอะไรอะ เปิดประตูตรงนี้เหรอ อ่าใช่จริงด้วย แล้วตรงนี้ไปไหนได้ปะไม่ได้อุ้ยข้างบนไปไงอะ Mass of Soul ไว้ที่หลังแล้วกัน สวัสดี ไม่มีแขกมาให้ข้าเลยเหรอ Overgrow Rune นี่ไงข้ามาถึงแล้ว ทิศตะวันออกของประตูเฮ้ย checkpoint เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมอนใหม่ เป็นดอกไม้หันษา แค่นั้นแหละ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ อันนี้ ตายซะ มัน เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เอาคุยได้เหรอ นึกว่ามอน เส้นทางนี้น่ะ เคยถูกนำไปที่บึง แต่ว่าตอนนี้ราชากบมันปิดปิดไว้ ถ้าเจ้าแข็งแกร่งเหมือนแม่ข้าแล้วแล้วก็ เจ้าอาจจะพังมันได้นะ ท่านแม่เหรอ พาข้าไปเจอแม่เจ้าหน่อยสิ ว่าข้าอยากจะไปจัดการเจนโซน่ะ นำทางให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้างบนเอาอย่างไงวะ เอาไม่ได้หรอก น่าจะได้แหละทีหลังมั้ง เฮ้ย ข้ามาอยู่ป่าขนาดนี้แล้วเองก็ยังตามมาอยู่นะ อื้อ โอ้ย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 อันตราย อันตราย อันตราย ไม่เจอ นี่มอนเปล่า ทำอะไรอะเฮ้ย โอเค เป็นไอตัวยิงปืนสินะ ตัวยิงปืนแบบที่เราเจอในอันนี้เลยอะ แมนชั่นของแม่มดอะตายซะ โอ้ย เฮ้ย มุกใหม่อ๋อ มุกใหม่ มุกใหม่ โอเค มุกใหม่นะ มุกใหม่นะ ตายซะ ประตูนี้ อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ นึกว่าเข้าได้สิ ตัวนี้ผ่านได้ไหม ไม่ได้เหรอ ทำไมอะ ที่มันกระพริบนี่คืออะไร หรือว่าได้ปะไหนลองดิ อ้าว ได้นี่นา อุ้ยแจม แจมเลยอย่างนี้ เราก็ต้องตีมัน แล้วก็ให้เปิดประตูให้ โอ้ยนี่หรอ ฟอร์คิงอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่นะนี่ ข้าจะสู้ไหวไหมเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยว ขอนี่ก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย จะพึ่ง โอเค บุ้มปั๊มปั๊ม ตี เอาเลยนะ หลบ โอเค ได้ สบาย ตายซะ ง้าง ตี จ้า ขอเลย แลนก่อน ฟาด ตาย ได้กุญแจ เปิดประตู อุ้ย โทษทีครับ เฮ้ย เจ้า อย่าห้าว นี่ไง ตายซะ ฝั่งนี้ไปได้ โอ้ย โอ้ย โอเค ไอตัวนี้ก็คือแทนพ่อมดใช่ไหม ไม่พ่อมดก็นักพนนู น่าจะพ่อมดมากกว่า เพราะว่าปล่อยลูกไฟเหมือนพ่อมดเลย ฮึบ สวยครับ สะท้อนได้ โอเค เหมือนพ่อมดเลย mechanic เหมือนพ่อมดนะ เหมือนพ่อมดนะ ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกได้ งั้นปลูก ไปต่อ เอ๊ะอ๋อเอาอุอุตรงนี้เหรอ เออถ้าเรายิงมันจะได้ปะยิงสะกิด ได้ ฮึบอุ้ย กดผิด อะไรจ๊ะ ฮึบฮึบเอ้ยเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตจะต่อชีวิตข้าไปอีกวันหนึ่ง ตี อันนี้ตีได้ไหมตีได้โอเคตีได้ไหมตีได้ อะไรที่เรืองแสงนี่ให้สงสัยว่าตีไม่ได้กันนะ ถ้าเรืองแสงแสดงว่าน่าจะตีได้ ใช่หรือไม่พี่น้องใช่ ไปไหนครับ อ๋อฐานทัพป่าเหรอ settlement เดี๋ยวดูสิเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ น้อง อ้าวน้องหาย น้องหายเหรอ ทำไงอ่ะ ไม่ช่างเหอะ เฮ้ยนี่หรอนี่ไงหมู่บ้าน ว้าว ว้าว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 ขอคุยหน่อย พวกเราน่ะเคยสำรวจดันเจียนแต่ว่าตอนนี้ป่าถูกอ่าป่าถูกปิดน่ะป่าปิดผนึกตัวเอง เพราะว่า อะไรเพราะว่าฟ็อกคิงเหรอเพราะว่าราชากบใช่ไหม ราชากบนั่งบนตัวพี่ข้าจนกระทั่งข้างในของเขากลายเป็นข้างนอก คืออะไรอ่ะ นั่งจนไส้แตกเลยเหรอ โอ้เกินไป โหดเกิน สวัสดีเพื่อนขนนก ข้านะหูไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องคุยให้ดังหน่อยนะพูดให้ดังหน่อยโอเค นี่ใครครับเนี่ยเอ้ยสวัสดีเจ้าดูเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวนะ อะไรทำให้เจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะหรือว่าเจ้ามาเรียนดนตรีของป่านี้กัน แต่น่าเสียดายนะเพราะว่าท่านผู้สูงอายุท่านผู้อาวุโสน่ะเสียเขาของเขาไป ข้าหวังว่าเธอจะเจอเขาของเขาเร็วๆนี้เพื่อที่ข้านั้นจะได้ฟังเพลงของเขาอีกครั้งนึง คือคนนี้เหรอผู้อาวุโสอะตัวใหญ่สุดเลยนะเราอะ ขอคุยด้วยหน่อยเอ้าคาซิน ข้าไม่ค่อยเห็นคนแบบเจ้าในดินแดนนี้เท่าไหร่นะมานานแสนนานแล้วล่ะ เจ้าอาจจะอยู่ที่นี่เพื่อมาเจอเพื่อนเจ้าที่ชั้นล่างเหรอ ข้าขอโทษนะแต่ว่าป่าแห่งนี้น่ะปิดผนึกประตูสู่ดันเจี้ยนด้วยตัวเองเมื่อหลายเดือนก่อนเมื่อหลายคืนก่อน เพื่อที่ทำให้เราปลอดภัยน่ะ ข้าสามารถคุยกับเธอได้นะแล้วก็บางทีอาจจะบอกให้เขาเปิดประตูให้เจ้าได้ แต่ว่าเราคุยกันด้วยเสียงเพลงเท่านั้นและน่าเสียดายที่เอ่อข้าเสียเขาเวทมนต์ของข้าไปน่ะ ข้าทิ้งมันไว้ที่แคมป์เก่าทางทิศเหนือ พวกเราถูกขับไล่โดยราชากบหรอ ถ้าเจ้านำมันมาให้ข้าแล้วก็ข้าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ โอเค ได้รับหนึ่งภารกิจ คือไปตามหาเขาของท่านแม่แห่งป่าไม้ เดี๋ยวข้าจัดให้แบบงามๆเลย ไปตรงนี้ตีได้ บึ้ม สวยครับ นี่ทำอะไรอะอ๋อบันไดนี่ปะ ลงไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ข้าขอจัดการ ฮึ ตายซะ ลวง อ้าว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  อ๋อโอเค ให้เราเก็บโซขอบคุณนะ ฝั่งนี้มีอะไรเปล่า ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้เรา ถ้าเราไปใกล้ อ๋อ ถ้าเราไปใกล้มันจะหุบตัวเอง เราต้องอยู่ไกลๆฮะ แล้วก็ให้มันพ่นไอ้ลูกไฟมา แล้วก็ตีสะท้อนกลับซะ เฮ้ยเมล็ดพันธุ์โอเค ตาย ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกที อือ ตายซะ อ้อย มัน มันตีไม่โดนได้ไงเนี่ย hitbox มันอยู่ไหนวะ เอ้ย อย่าพึ่ง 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 อุ้ย ได้นะเองอะตายก่อนเพื่อน อืม สับไปซะ ไอ้พวกผักกาด ไปแล้วนะ อ้าว ดันเหรอ ได้ ได้ กล้ามาก อื้ออื้ออื้อโอ้ย กล้ามาก มีข้างบนอีก แต่ว่าโอ้ย เราประมาทไม่ได้ เอ้ย มัน โอ้โห มันโดดสูงจังอะ โดดไกลด้วยนะ อันตรายแล้วแบบนี้ ประมาทไม่ได้ อันตรายอยู่ทุกย่างก้าว เว้ย แล้วพี่มาอยู่อะไรตรงหน้านี้ล่ะ พี่บ้าเปล่า แต่ตรงนี้เหมือนเราจะทำ shortcut ไว้แล้วนะ น่าจะขึ้นไปได้ ใช่หรือไม่ ผ่านตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ อ้าว ไม่มีหรอ หรือว่าผมจำผิด โอเค น่าจะจำผิด พวกเองโดดทำไมเมื่อกี้ กล้ามาก นี่ ว้าย มัน hitbox มันน้อยจัง เออ อย่าประมาท อุ้ย โดดหรอ โดดหรอ กล้ามากนะ ร้อยชั้นอัปเกรด strength ก่อนเถอะ พวก Game ไม่มีโอกาสแน่ เราต้องหา soul เยอะๆฮะ จะได้เอามาอัปเกรด ค่า strength ความแข็งแกร่งของเรา เฮ้ย พี่ อย่ามึน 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 ขอร้อง ขอร้องว่าอย่ามึน อ่าโอเค ตายซะ สาบไปหนึ่ง เลือดเหลือสอง สองฮิตเท่ากับตาย นี่ นี่ อย่าประมาท โอ้ย อย่าประมาท จะตายแล้ว อือ เปลี่ยนเป็นไฟดีกว่า ตายซะ อย่าพึ่งใจเย็น โอเค หลบนะ หลบนะ เอาตัวที่มันยิงได้ก่อน ตาย ปลูกผัก โอเค กิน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 เคเคเคเฮ้ย เกือบไปแล้ว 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 ล่วงไปซะเอง ตายซะนะ ชาร์จ ตี เอ้ย หลบ อันแน่ อย่าพึ่งจ้า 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 ไม่ได้เลยนะ เผลอนิดเดียวคือแบบ กะเอาตายเลย กะเอาตายเลยเหรอ นี่ ฝั่งนี้ มีบันได ข้างล่างมี มี มีห้องให้ไปเหรอ ใช่ไหม สรุปล็อก อ๋อ ไม่ล็อกนี่ ไปไหนอ่ะ โอเค ล็อก เพื่อ จะถามว่าเพื่อ มันต้องมีกุญแจปะ ไม่นะ เมื่อกี้ไม่มีลูกกุญแจนะ มันน่าจะไม่ได้ ตรงนี้ไป โอเค เราต้องปลดตรงนั้นก่อนละ ระเบิดตรงนั้นก่อน รีบมา รีบลงมาดูประตูนี่เกิน ไวเกิน รีบเกินพี่ชาย กลิ้ง ฮึบ ทางไหนนะ นี่ใช่ปะ โอเค มีศพเป็นหลักฐาน นี่ อึ๊บ บึ้ม เปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะอันตราย โอเค เราขึ้นได้ ฝั่งเดียวกันเลย เฮ้ย น้อง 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 ตรงนี้ โอ้ ประตูนี่ปิดแฮะ สะท้อนกลับแบบเท่ๆ คูลๆ โอ้ย มัน มันหลบ มันหลบ แต่ว่าตรงนี้มีบันได ต้องเปิดในอนาคตได้ ถ้าทำอะไร เอ็งทำอะไรของเอ็งวะ คิดว่าข้าจะแพ้เหรอ ฮะ ประสบการณ์ในการสะท้อน ลูกไฟของข้าน่ะ แปดสิบปี ถึงไหม ไม่ถึงหรอก พูดให้มันขิงเหมือนกันแหละ เฮ้ย หลังนี้อ้อมได้ เพื่อ โอ้ โอเค แจมนี่ อย่างนี้ก็คบกันได้ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกปะ ออกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้ แต่เห็นมอนน่าจะขึ้นข้างบนได้นะ ข้างบน ทางนี้ต้องไปดึงคันโยกตรงนู้น ตรงนี้ไม่น่า ไม่น่า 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 เอ๊ะ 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 ประสบการณ์ แปดสิบ ปี เจออีกแล้วเหรอ มีเยอะจัง นี่ไง เออ อย่าพึ่ง เปิดก่อนได้ปูด้วย บอกเลย เอ่อข้าจะขึ้นอย่างไงนะ อ๋อนี่ไง เฮ้ย เจ้า อย่าอย่ามาซุ่มยงซุ่มยิง เออตายซะ ฮั่นเน่ ทำไรจ๊ะ ทำไรจ๊ะขอสะกิดหน่อย ฝั่งนี้ลง เอ๊ะมันเป็นน้ำเราลงได้ปะ นกว่ายน้ำได้ไหมไม่น่าได้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าวับ จัดมาบึ้มลบนี่เฟี้ยวเฟี้ยวอย่าพึ่งนะ โดนไปซะ มุบเซตของเจ้า เฮ้ยนี่ไง จะไป ลบโอเค สวยครับ เก็บไป มีสามเมล็ดละ เฮ้ยตรงนี้เหรอ เมื่อกี้ไม่ทันสังเกต อือ เรียบร้อย ก็คือเปิดทางลัดและ shortcut ไม่ต้องอ้อมให้เสียเวลา นาฬิกาไม่ค่อยมีอะไร ตรงนี้บันได ปีนขึ้นอีกขึ้นอีกเหรอ จริงไหมนี่ ตรงนี้เราไปยังอ่ะ ยังเปล่า โอเคยังชัวร์หุ้ย อย่าโดดแบบนี้ หลบก่อนข้าไม่ชอบนะ หลบของเจ้านะมัน เอ้ยหลบของเจ้าอะไรมันโดดของเจ้านะมันยาก อ้อย อย่าพึ่ง ไม่ได้เอาพมดก่อน เฮ้ย เฮ้ย อือตายซะ โห มันใช้เวลาช่วงชุลมุนเหรอ อุ้ยเดี๋ยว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  เจ้าสะท้อนเลยสะท้อนเลยไม่ตายอีก เก่งนักนะ เฮ้ยอย่าโดด ลบ โอ้ยโดดนะโดดนะไอ้พวกโดดโดดเนี่ยอันตรายมากคีล่วงหมด คือแบบมันชุลมุนอะจังหวะชุลมุนแล้วมันก็โดด แล้วผมก็โดดเอ้ยแล้วผมก็หลบไม่ทันไงประเด็นอะ ขอคอนซูมเลยนะ ตืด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 ข้าเห็นนะนี่คืออะไร อย่านะ ข้าน่ะตาเฉียบแหลม ถึงข้าจะเป็นอีกาแต่ตาของข้านั้น เป็นเหยี่ยว และมาพบกับย่าของข้ายายของข้าซึ่งเป็นอีกา ข้าก็เลยเป็นอีกาครึ่งเหยี่ยวยังไงล่ะ เรียกสั้นๆว่าอีเหยี่ยวเฮ้ย อะไรประตูนี่พังได้ปะ มันพังได้ไหม มันมันจะปาถึงปะไอ้ดอกบัวตูมเนี่ย ลบ ลืมไป ลืมปุ่ม ลืมไปหมด ลืมสิ้น จะหลบจะแดดจะกิ้ง ก็เป็นการฟัน โอ้ ใครอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างมีให้ปลูก ลงบันไดได้ แต่ว่า โอ้ย นี่ไง shortcut เลย จะได้ไม่ต้องอ้อม สิ่งที่สำคัญ อ๋อ แต่ตรงนี้ โอเค ดอกมะตูมอยู่ฝั่งนู้น น่าจะมีทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นแหละ นี่ไง ใช่เปล่า ฮอน เครื่องเป่า คุณได้ฮอนมาแล้ว ท่านแม่จะต้องยินดีมากแน่ๆ โอเค กว่าจะได้เยอะ เบื่อเปื่อ ตรงนี้ไปได้นะ ยิงเพื่อ ปึ๊บ หลบ โอเค เฟี้ยว เป็นไง ตรงนี้มีเมล็ดพันธุ์ให้ไม่มี โดดแล้วมา ตรงนี้ลงได้นะ ลงไปตอนแรกใช่ปะ แต่เมื่อกี้มีบันไดขึ้นไม่ใช่สิ มีเถาวัลย์อะ โอ้โอ แสดงว่าข้าต้องไวมาก ฮึบ ไป เออ ไม่ทันอะ เอาใหม่ โอ้ย กิ้งไหมอะ โทษทีครับ เอาใหม่ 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 หนึ่ง สอง ไป ปึ๊บ โอเค นี่ไง โอ้โห ความเร็วเป็นของอีเหยี่ยว เฮ้ย อะไร อีกา เรามาฝั่งนี้เพื่อ โอเค คุ้มหน่อย มีพันกว่าแล้ว ว้าว ข้าจะไปอัพสเต็งละ ไม่รอลิงรอเรือรอนกแล้วอะ ลงเลยนะ ลงฝั่งนี้ ท่านแม่ ท่านแม่แห่งป่า ข้ามาแล้ว อืม ไปทางไหนนะ ลืม อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ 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 ใช่ไหม กิ้ง โอเค สวย แล้วเราก็ เอ้ย ตรงนี้มีประตูเหรอ อ๋อ มันไปได้ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนู้นโดดลง ฝั่งนี้เปิดประตูไว้ขึ้น โอเค มา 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 ท่านแม่ ว้าย เขาของฉัน ขอบคุณมากเลยนะ เพื่อนนก แล้วก็อย่างที่เจ้าไม่ต้องสงสัยเลย อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ ดินแดนแห่งนี้น่ะ มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปตั้งแต่ราชาแห่งหนองน้ำน่ะ เอารากไป แต่ว่าช่างเป็นปาฏิหาริย์จริงๆที่เจ้านำ เอ่อ เขามาให้ข้าอีกครั้งนึง และอย่างที่ข้าสัญญา ข้าจะไปคุยกับป่าไม้ให้เปิดประตูให้อะ มา อ๋อ ประตูตรงนี้ที่เป็นเถาวัลย์ ก็คือทางไปหาฟอกคิง ราชากบ แต่ทำไมหน้าเหมือนลิงจังประตูอะ ตกลงเป็นลิงหรือเป็นกบ แต่รูปปั้นก็เป็นกบใส่ชุดเกราะนะ โอเค ไปแล้วนะ เจอกันจ้าบ เจอกันเมื่อชาติต้องการ ข้าไปละ มัน มันไปทางนี้ปะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ทางนี้ไหมครับพี่ ใช่ปะ เอ๊ะ หรือว่า มันอยู่ข้างล่างเปล่า ก่อนจะถึงแคมป์ในป่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ฝั่งขวาเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมครับ เอ๊ะ ลืมละ อืม น่าจะใช่แหละ บันไดตรงนี้ แล้วก็นี่ไง ถ้าจะไม่ผิดหรอก อุ้ยทางเข้าน่ากลัวจัง แบบ ดันเจียนเห็ดเหรอ เฮ้ยใครอ่ะ สวัสดี โอ้ นกน้อย กำลังมาถูกขังมันฆ่าสินะ กบตัวใหญ่ขังกรันไว้ที่นี่ กรันฉลาดเกินไป กรันมีไอเดียที่ดีแต่ว่ากบตัวใหญ่ไม่ชอบมัน กรันไม่อยากจะใส่หน้ากากของกบ กบไม่ยอมรับ เอ่อ กรันเป็นการส่วนตัว โอเค ก็คือไปทำอะไรมา กบไม่ชอบเอง เพราะว่าเองดันขัดแข้งขัดขาหรือเปล่า เอาไปอัปเกรดหน่อยฮะ ขออัปเกรดความสามารถหน่อย